เจริญบุญเจริญกุศล เจริญสติสมาธิปัญญา <coughs> ให้มากขึ้น เมื่อกี้มื้อก็จะได้เข้าพรรษาอีกแล้ว มื้อนี้ก็สิต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วเป็นไดฟังแล้ว พอสิเข้าใจบ่พอสิเฮ็ดได้บ่ เว้าไปฮอดไสล่ะ คลิปที่แล้วเนี่ย เอาเว้าไปฮอดไสก็ต่อมันไป ต่อไปเรื่อยๆ เป็นเรื่องเป็นราวกันไป <coughs> ฮอดหม้อง ดูนานๆดูโดนๆ ดูดูคักๆเป็นธรรมะชั้นลึก มัน ลึกขนาดใดมัน ไปมักไปหมมอยู่ไสแน่กิเลสตัณหา อืม นี่ล่ะพวกนี้ล่ะพวกเฮ็ดให้คนตกนรกอะกิเลสตัณหานี่แหละ กามตัณหานี่แหละ อืม พวกนี้ล่ะ เหตุให้คนหลงไหล ขาดสติ มีแต่ตัณหาความอยาก อยากมันสุอย่างสุแนว เลยหาเงินบ่พอ บ่พอกินเพราะมันอยากหลายโพด อืม อยากได้เงิน อยากได้คักแต่มันบ่ได้ตามอยาก นี่เหตุมัน ถ้ามันบ่ได้ตามอยากแล้วมันก็เลยบ่พอกินบ่พอใช้บ่พอสอย แฮงตั้งแต่อยากคักแฮงแต่บ่ได้หลายแฮงแต่อยากคักแฮงแต่บ่มีแฮงแต่อยากมี พวกมีอยู่แล้วก็แฮงแต่อยากมีเติมไปบ่ถอย บ่มีหยุดบ่มีหย่อน อืม อยากได้ประเทศนี้แล้วก็อยากได้ประเทศอื่นอยากครองประเทศนั่นอยากครองประเทศนี้เอาไปเอามาอยากครองโลก ความอยากของคน เหตุให้มันปั่นป่วนนี่อย่างทุกอย่างทุกแนวก็เกิดยุค แก่คนสองคนสามคน เกิดไปเกิดมาก็สี่ห้าหกเจ็ดไปก็เกิดไปเกิดมาก็เป็น เกิดเบิดโลกกันตัว อืม นี่คือตัณหาความอยาก พระพุทธเจ้าจึงกวกว่าให้ดับตัณหา ดับตัณหา อืม คันบ่ดับตัณหาเนี่ย อันปลายทางก็คือพระพุทธเจ้าก็บอกว่าสิ้นตัณหาก็สิ้นทุกข์ คันบ่มีความอยากแล้วมันสิทุกข์หม้องใด แม่นบ่ เห็นหยังก็แต่บ่อยากบ่เอา เอาก็เอาพอประมาณ ได้ส่ำใดก็ดี บ่โลภบ่โทสันบ่โลภมาก อันนี้เป็นสุขได้ อยากบักบ่มีประมาณในแฮงรวยแฮงอยากคัก อยากเป็นนั่นอยากเป็นนี่ไปอีก อันนี้ก็ สนุกในความทุกข์ สนุกสนานเรื่นเริงอยู่ใน ใกล้ๆนรก สนุกสนุกก็อยู่ใกล้ๆนรกว่อนร่อนเล่า ร้องรำทำเพลงฟ้อนยกแอนยกก็อยู่ในใกล้ๆกับนรก นี่มันเป็นจั่งซั้นอีหลีเด้ ว่าเป็นหยังจั่งอยู่ใกล้แต่คือบ่ได้บ่ได้ดับออกไปจักเที่ยแล้ว สิ่งที่มัน โน้มน้าวลงไปก็โน้มไป น้อมไปโอนไปเอียงไป ในที่สุดก็บอม ลงไปเลยตัว นี่ขึ้นอยู่กับ ตัวแต่ละ ตัวคนน่ะแต่ละคน บุคคลแต่ละคนน่ะ ไผสิสร้างเอาหยังน้อยหลายก็อยู่หั่นล่ะ อยู่กันไว้ต่อตัวแต่ละคนนั่นล่ะ ผู้สร้างบุญได้หลายผู้สร้างสวรรค์ได้หลายผู้สร้างไปถึงถึงนิพพานก็มี มันหังน้อย อ๋อนี่อยู่มาทางน้อย ผู้ที่ ตั้งใจเอาจริงๆที่อยาก จะไปนิพพาน พวกนี้สิถึง แต่การตั้งใจแล้วต้องการแล้วอยากได้แล้ว ต้องเฮ็ดให้ได้ได้บัดนี้ ผู้จังสันก็มี แต่ห่างหน่อย คันมีหลายกับพระอรหันต์ก็สิได้มีหลายตัวในโลกนี่เนาะ อันนี้ ฟังพระพุทธเจ้าเว้าแล้วก็ว่า ถ้าหากธรรมวินัย ธรรมวินัยเขาเรายังอยู่เหลืออยู่ มรรคแปดก็ยังเหลืออยู่แล้วก็ผู้ปฏิบัติก็ยังมีอยู่ พระอรหันต์จะไม่บ้างไม่ว่างจากโลกนะพระพุทธเจ้าบอกไว้จังซี่ เราก็เลยมองเห็นเลยว่าโอ้คน ปฏิบัติ อยู่หลายอยู่ตัวนี่ แต่ว่าสมัยก่อนนี่มันก็ยาก ที่จะเข้าถึงได้ ในโตเป็นๆ สมัยนี้ อาจจะ เข้าถึงได้ในโตเป็นๆ คำว่าอรหันต์ อืม พระอรหันต์จะไม่ว่างจากโลกนะ แสดงว่าบ่ว่างจักเทื่อเลยตั้งแต่พระพุทธเจ้าปรินิพพานมาเนี่ยพระอรหันต์จะบ่ว่างจากโลกเลย จนถึง ทุกวันนี้ แต่สิเกิดอยู่ไสนั้นบ่รู้ เพราะว่า ธรรมะของศาสดาบัญญัติไว้ยังมาถึงเฮาอยู่ซุมื้อนี้ แสดงว่าผู้ปฏิบัติก็ยังมีอยู่ ตราบใดที่มีผู้ปฏิบัติ ตาม ทำตามวินัยของเราตถาคตกับพระอรหันต์สิบ่ว่างจากโลกเลยนั่น อันนี้ก็เสียไป บ่เสียพระพุทธเจ้าไปเสียไปเพิ่นบ่ตัวผู้ใด เรารู้เลยว่าพระพุทธเจ้าบ่ตัว รู้แดงแล้วนะมายืนยันเอาการปฏิบัติมายืนยัน เอาการรู้การเห็นการเป็นการมี อันตามปฏิบัติตามบัญญัติเอาไว้ ผู้ใดเฮ็ดได้ถึงผู้นั้นสิเข้าใจรู้จัก ว่าพระพุทธเจ้าบ่ได้ตัว เฮ็ดไปเลย จะเห็นเอง บ่มีไผมาบอกดอก เจ้าของแหละเห็นเอง ผู้มาบอกก็คือพระพุทธเจ้าท่านละชี้ทางให้ คัน เพิ่นชี้ทางให้แล้วบ่ไปก็คือ พลาดเลย ไปบ่ฮอด มีพราหมณ์ บุรุษคนหนึ่งมีมี บุรุษคนหนึ่งมาถามพราหมณ์ว่า ข้าพเจ้าสิไปกรุงราชคฤห์นี่ ไปทางใด พราหมณ์ก็เลยว่าชี้ไปทางนี้ ไอ้หมอนั่นบ่เสียพราหมณ์นี่เด้อบาดนี้ดึกไปทางพี่ ไปทางเขาบ่ชี้ ไปก็บ่ฮอดเป็น มีบุรุษคนหนึ่งอีกมาบอกว่าเราจาก ไปกรุงราชคฤห์ไปทางใด พราหมณ์ก็ชี้บอกว่าไปทางนี้ที่ถึงเลยกรุงราชคฤห์ บุรุษผู้นั้นก็เลย เดินไปตามเขาชี้บอกพราหมณ์ชี้บอก ไปก็จะได้ไปพ้อ อิหยังหลายอย่างอยู่ ไปพ้อเมียงพ้อ เอ่อป่าช้าป่าสัตว์บ่อน้ำบ่อหยังรื่นเริงพ้อนครพ้อหยังบางคนก็จอดอยู่ในนครนั่นล่ะ ไปได้เมียซะก่อน <laughs> ไปบ่ฮอด อืมสึกออกมาไปหาเมียจ้อย อันนี้ก็ เพิ่นก็บัญญัติไว้อยู่ แต่ว่าเราก็เว้าบ่บ่ตรงปานใด มันบ่สละสลวยให้ การเว้าบ่ตรง อันนี้ตรงบ่ต้องอ่านพระสูตร จั่งค่อยสิตรงดี นะ พระพุทธเจ้าเว้าเนี่ยโอ้เนี่ยสละสลวยดีโพด เออ งามในบาทเบื้องต้นท่ามกลางและที่สุดนั่นล่ะ แม่น ชายคนนั้นก็ไปถึงกรุงราชคฤห์ โดยสวัสดี นี่คือเสียผู้สี่บอก ที่นี่แล้วตถาคตก็เช่นเดียวกัน แล้วก็เพียงแต่การชี้บอกทางซื่อๆแล้วบ่สามารถที่ว่าสิไปบันดลบันดาลให้ไผเป็นอีหยังใดนะ อันนี้เพิ่นชี้บอกทางเฮาแล้วเฮาก็ไปติล่ะ ไปแล้วก็สิเห็นเห็นไปเรื่อยๆเห็นหันเห็นนี่เห็น แวะ ก่อนหน้าเซาก่อนหน้าพักผ่อนก่อนหน้านี่แหละ อย่าพักโดนเด้คันพักโดนบ่ฮอด ย่างไปถึงโสดาบันโอ้พักอยู่นี่ซะก่อนละเว้ยตายคาโสดาบันก็มี บ่ย่างต่อ เอาย่างขึ้นไปเห็นสกทาคามีก็โอ้ หม้องนี้รื่นรมย์ดีเว้ยเป็นสุขม่วนสนุกสนาน อยู่กันหน้าก็ตายคานาคามีก็มี เดินบ่ฮอด แช่อนาแช่สกทาคามีจนตาย แช่ อนาคามียันตาย แล้วก็ตายคาประตูนิพพาน เข้าบ่ถึง นี่ก็มี บางคนก็ฟ้าวย่างฟ้าวย่างฟ้าวย่างไปถึงราชคฤห์เลยจ้ะ คือได้อรหันต์แล้ว มัน ทีนี้ อันนี้เฮา เรียบ เคียงหนทางอันพระศาสดาบัญญัติไว้ ว่าให้เฮาเดินเส้นทางนี้ คือมรรคแปดนั่นเอง เข้าเส้นนี้ถูกแล้วนี่ บ่มีผิดหวัง เข้าถูกทางแล้วเนี่ย บ่มีหลง ถ้าสิใส่ใจเดินใส่ใจย่างใส่ใจปฏิบัติปฏิบัติธรรมไป นี่ มันสิมีสภาวะแต่ละขั้นตอนแต่ละขั้นตอน โสดาบันจะมีสภาวะอันหนึ่งสกทาคามีสภาวะมีสภาวะอันหนึ่ง อนาคามีก็มี มีตามสังโยชน์อะ สภาวะมันมันสิ้นหยังกับตรงนั้นล่ะเป็นสภาวะเกิดขึ้นมาขันบ่สิ้นเนี่ยสภาวะเดิม ความโกรธความโลภความหลงมันเนี่ยสภาวะเดิม ความตนีขี้เหนียวอาฆาตพยาบาทเบียดเบียนนี่นี่ อันนี้สภาวะเดิมเด้อ สภาวะคนที่เกิดมา รักชอบใจพอใจอันนี้สภาวะ สภาวะเฮาปัจจุบัน ที่มีอยู่ สภาวะธรรมคือมันหมดเด้มันว่าง ว่างจากราคะโทสะโมหะว่างจากอาฆาตพยาบาทเบียดเบียนว่างจาก ผู้หลายๆอารมณ์ว่างจากอารมณ์ต่างๆนี่ อืม อืมผู้ปฏิบัติต้องต้องเห็นตรงนั้นจั่งค่อยถึงทาง เห็นว่ามันสิ้นไปสิ้นไปสิ้นไปว่างไปว่างไป อืม ปฐมฌานทุติยฌานตติยฌานจตุตถฌาน สี่ฌานขึ้นมานี่เฮ็ดไปมันก็สิว่างตามนั้นมันสิเกิดให้มาเห็นก็บ่เคยเมตตาก็มีเมตตา เกิดขึ้นมาให้รู้จักว่าเรามีเมตตากรุณามุทิตา มีขึ้นมาเรื่อยๆมีขึ้นมาในที่สุดก็มีอุเบกขา เนี่ย ทางเส้นทางที่เฮาสิไปสภาวะนั้นจะเกิดขึ้นมาให้เห็น สภาวะเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขานั้นฌานที่หนึ่งสองสามสี่เนี่ยออกจากฌานเอ่อพอก็ได้ อุเบกขาเต็มรอบแล้วฌานที่สี่ฌานที่สี่เนี่ยได้อุเบกขาเต็มรอบ มีสภาวะนั้นสภาวะเฉยๆอ่าแม่นไผสิมาด่ามา ชมมาหยังก็สร้างละเฉยอย่างเดียวนิ่งอย่างเดียวเลยเฉยบ่สนใจเรื่องไผสิชมสิด่า อันนี้สภาวะ ของโสดาบันฌานสี่ โสดาบันบ่แทงบ่ถึงฌานสี่ก็มีเด้ อันนี้ถึงฌานสี่ไม่ได้ฌานสี่ ต่อจากหันไปกับ อากาสานัญจายตนะวิญญาณัญจายตนะขึ้นไป มันสิว่างขึ้นไปว่างขึ้นไปตามขั้นตอน วิญญาณัญจายตนะอาจินจัญญา ยตนะเนวสัญญานาสัญญา ยตนะ สัญญาเวทยิตนิโรธขึ้นไป หาระดับขึ้นไปอีก นะ มันสิมีอาการมีสภาวะให้เราได้รู้ได้เห็นว่ามันนิ่งไปถึงใสมันว่างไปหยังมันหมดไปถึงใส อันเดิมๆที่เฮามีอยู่เนี่ยมันสิหายไปหายไปหายไป จนกว่าว่า เฮาสิไปถึงหม่องเฮากำลังติดอยู่เฮาติดอยู่หม่องใดมันจะไปถึงหัน เฮารู้ไปถึงหันเลย เฮาสิรู้ต่อบ่ได้เพราะมัน มันเฮายังบ่ทันได้ ดับกิเลสหมู่นั้นมันยังบ่เดินทางบ่ได้ยังติดกิเลสอยู่ เฮาเพียรไปคักๆว่าเนี่ยเพียรไปเพียรไปก็ไป ดับกิเลสพวก ละเอียดละเอียดพวกนั้นถิ่มไปแล้วก็ มีสภาวะขึ้นไปอีกนิ่งขึ้นไปอีกละเอียดขึ้นไปอีก จังซี้ นี่คือหนทางที่สิต้องเดิน เข้าสู่ นิพพาน หรือวิมุตติ หรืออรหันต์ นี่ล่ะ เราต้องเฮ็ดให้ได้ ผู้ต้องการ เฮ็ดได้เบิดทุกคนว่าแต่อยากเฮ็ด ได้น้อยได้หลายขึ้นอยู่อินทรีย์ของแต่ละคน มีอินทรีย์เกิดมา เป็นจั่งใด มันต้องได้พบได้เห็นมาก่อนน่ะมันจั่งค่อยเข้าทางถูก คันบ่เคยพบเคยเห็นมาก่อนนี่ สิไปตามหมู่ตามพวกเฮ่เฮ่ไปติดไปตามอาจารย์ต่างๆ เช่นปัจจุบันนี่ แต่พระพุทธเจ้าบอกว่า ทำผิดบ่ เพิ่นก็บอกว่าก็บ่แม่นการทำผิด เสียทั้งหมด ก็ยังมี สัมมาทิฏฐิเบื้องต้นอยู่ อ้าวแสดงว่ามันมีส่วนอยู่ มีส่วนที่สิ ทำให้เฮาเนี่ย เข้าใจธรรมะของพระพุทธเจ้าได้เร็วได้ง่าย พอเฮาฝึกมาเรื่อยๆฝึกมาเรื่อยฝึกจิตมาเรื่อยๆอยู่ แต่มันก็ฝึกยังบ่ทันถึงขั้นสูง มันก็บ่เห็น ฝึกอยู่ยังปียังชาติแต่คันบ่ปล่อยบ่วางก็บ่ได้เห็นเด้อ ยังเต็มอือคืออยู่ อารมณ์ต่างๆนี่ ความ ราคะโทสะโมหะนี่เกิดอารมณ์ขึ้นมาเนี่ย มันเป็นอารมณ์เด้ เป็นนาม เกิดขึ้นมาโกรธเกลียดเชียดแค้นอิหยังให้ไผอาฆาตพยาบาทเบียดเบียนล้วนตั้งแต่เป็นอารมณ์เป็นสภาวะ ของเดิมๆของเฮา สภาวะอันเดิมแท้ ของเฮาจริงๆเนี่ย ก็คือ การหมดจากกิเลส สิ้นกิเลสสิ้นกรรมสิ้น ทุกอย่าง อันนี้ สภาวะของเฮาแท้ๆเดิมๆเลย อันหมู่นี่หมู่อันกิเลสเนี่ยหมู่เอ่อ อันมารดอกเนี่ย ทำให้คนเกิดทุกข์เลย พวกนี้ ถ้าเฮาเข้าใจแล้วเนี่ยโอ้ย หลุดไปได้ จากกิเลส ทั้งมันมันบ่แม่นของเขาจักอย่างเลย เนี่ยวางถิ่มหมดเลยโลกนี่จังซี้ มันก็ถึงเขาบ่ทันถึงก็ยังมินเม ก็ยังสิพ้นไปได้ ตอนสิ้นชีวิต อืม นะ ถ้าบ่ได้ในปัจจุบันอรหันต์เนี่ย ก็มีสิทธิ์ที่สิได้ มันหาจำพวกคุณ อรหันต์อันตรปริภายี อุปหัจจปริภายีสอสังขารปริภายีสสสังขารปริภายีมันได้แท้เลย ขั้นขึ้นขั้นสูงแล้วเนี่ยอย่างต่ำสุดลงมาก็ยังมีอุปธิเหลืออยู่ก็เป็น อนาคามีนะ อุทธังโสโตอากนิฐคามี ชั้นสุทธาวาส คันเฮา ปฏิบัติ ไปคักๆแล้วยังคันยังบ่ทันถึงได้อรหันต์ก็สิได้ชั้นสุทธาวาส หรือ เป็นอนาคามี ก็สมควรแก่เวลาเนาะมื้อนี้เนาะ มื้อนี้ก็ฟังไปสุดแล้วเด้นี่สุดแล้ว เว้าไปสุดคักเลย ถึงนิพพานแคมเว้ย เฮ็ดเอาเด้อ เฮ็ดให้ได้ บ่ได้ชาตินี้ชาติหน้าบ่ได้ชาติหน้าชาติฮื้อ ชาติต่อๆต่อๆต่อๆไปได้แน่นอน อนุโมทนาสาธุ นะ